วันนี้นะครับผมทางสวนวรินทร Channel นะครับผมเข้ามา ฟาร์มงัวนะครับผมคือคมสันฟาร์มนะครับผมมาเบิ่งการผสม หัวอาหารนะครับผมแบบประหยัดนะครับผมเพราะว่าเพิ่นจะบ่ได้ซื้อหัวอาหารเองนะครับผมเพิ่นจะผสมหัวอาหารหรือว่าผสม อาหารให้งัวเองนะครับผมเพื่อจะประหยัดในต้นทุนนะครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยนะครับผมไปเบิ่งกันเลยครับผมนะครับผมวิธีการ เฮ็ดหัวอาหารนะครับผมของงัวนะครับผม
ห้ามออนนะครับ
อ๋ออันนี้เป็นห้ำออนนะครับผมห้ำออนนี่
20 โลครับไอ้
ห้ำออน20โลนะครับผมครับส่วนผสมเนี่ยคือ1ห้ำออน20โลนะครับผม นะครับผมเพิ่นกระเทเพื่อจะผสมนะครับผม นี่ครับอันนี้นะครับผม
ประมาณ 20กากปาล์มเนื้อได้ไง
อ๋อกากปาล์มเนื้อในนะครับผม
20 25โล
กากปาล์มเนื้อใน25กิโลนะครับผมนี่ครับ อันนี้ก็เทเพื่อจะผสมกันนะครับผม
กากมันครับกากมัน30 กิโล
อ๋อกากมันนะครับผมกากมัน30กิโลนะครับผม
กากมันแห้งครับ
กากมันแห้งนะครับผมนะครับกากมันแห้งเนี่ย30กิโลนะครับผมนะครับ อันนี้อีก10กิโลนะครับผมเนาะ อีก10กิโลเป็น30กิโลนะครับผมนะครับ
นี่เป็นผิวถั่วเหลืองครับ20 กิโลครับ
อ๋อผิวถั่วเหลืองนะครับผมเนาะ
ผิวถั่วเหลืองแห้ง
ผิวถั่วเหลืองแห้งนี่อีก
ใส่20 กิโลนะ
20กิโลครับผมเนาะ ผิวถั่วเหลือง20กิโล20กิโล
นี่มันเส้นครับ
อ๋อมันเส้น
แม่นมันเส้นใส่ที่ ประมาณ18 กิโลครับ
อ๋อมันเส้นประมาณ18กิโลนะครับเนาะ มันเส้นนี่คือมันสำปะหลังบ้านเฮา
แม่นครับ
อ๋อเฮาก็
มันสำปะหลังที่เขา
มันสำปะหลังเฮาก็หั่น
แม่น
เป็นชิ้นนะครับเนาะ
ให้มันชิ้นหนึ่งว่าตากแดด
อ๋อหั่นเป็นชิ้นแล้วตากแดดนะครับเนาะนี่ครับ คือเฮาแดดเนี่ยจักแดดครับ
ประมาณ3-4 แดด
ประมาณ3-4แดดเนาะให้มันแห้งเนาะ พอแห้งแล้วปุ๊บก็เอามาใส่ถุงไว้เพื่อเก็บไว้เพื่อจะเฮ็ดหัวอาหารนะครับผมเนาะคือมีหายางนะครับผมเนาะ หายางคืออย่างหนึ่งก็คือหนึ่งก็คือลำอ่อน
กากปาล์มเนื้อใน
กากปาล์มเนื้อในนะครับผม
ผิวถั่วเหลือง
ผิวถั่วเหลือง
มันเป็น
มันเส้นแล้วก็กากมันนะครับเนาะมีหายางนะครับผมเนาะ
กากมันแห้ง
เนี่ยเป็นส่วนผสมในการเฮ็ดหัวอาหาร ในการลดต้นทุนนะครับผมเนาะ น้องเขาก็ พอได้แล้วปุ๊บส่วนผสมเสร็จแล้วปุ๊บน้องเขาก็จะมา
ต้มครับ
ต้มเพื่อให้มันผสมกัน
ต้มมัน
ครับผสมกัน อันนี้คือเป็นวิธีง่ายๆนะครับผมเนาะ ง่ายๆในการเฮ็ด หัวอาหารของงัวเพิ่นงัวคือยืนโล่ง งัวยืนโล่ง
ประมาณ100 กิโลครับ
อ๋ออันนี้เขาเฮ็ดนี่ประมาณ100โล
แม่น
อ๋อประมาณ3สอบนะครับ
แต่เขาไปซื้อมา3 สอบ สอบละ 400 กว่าบาท
ครับคือสอบละ400กว่าบาทถ้า3สอบกับ1,200แต่เนี่ยเขาเฮ็ดนี่ประมาณ
1,400 1,500 แล้วเองก็ประมาณ500 600 600
แต่นี่เขา อ๋อเฮ็ดนี่ประมาณ500-600นะครับผมเนาะ คือประหยัดต้นทุนหลายนะครับผมอันนี้คือน้องก็เป็นเฮ็ดเองเพราะว่าการเฮ็ดลดต้นทุนเนี่ยเฮาก็เฮ็ดประหยัดนำเฮ็ดแบบประหยัดแล้วก็งัวก็จะได้โปรตีนวิตามินนำ อันนี้เฮาบ่ได้ไปปั่นอีก
บ่ครับ
อ๋อเฮา
ต้องมันเข้ากันแล้วก็คือพอเลย
ครับผมอันนี้น้องเขาว่าส่งให้เข้ากันแล้วก็พอเลยก็คือจะได้อยู่ประมาณ100กิโลนะครับผมเพราะว่าเพิ่นจะได้เฮ็ดหัวอาหารเอง เพื่อลดต้นทุนเพราะว่าเพิ่นเนี่ยมีงัวอยู่ประมาณ5โตวนะครับเนาะ คือเฮาเฮ็ด100กิโลเนี่ยเฮาเฮ็ดได้ปีในประมาณจักเดือน
ประมาณ15มื้อครับ
15มื้อ อ๋อเดี๋ยว
เพราะว่ากินแต่ละถ้วยครับมื้อเช้า
ครับ
ตัวละถ้วยตัวละกิโล
ตัวละกิโลนะครับผมเนาะครับผม น้องบอกว่าให้กินแต่ตอนเช้า ตอนเที่ยงก็จะเป็น เฟี้ยง
เที่ยง
แล้วก็ตอน แลงถ้ามีหญ้าก็บ่ได้กินหัวอาหารนะครับเนาะ ถ้าบ่มีหญ้าก็ให้
แม่น
ถ้วยหนึง
มีหยังให้เพิ่น
ครับอันนี้คือเป็นการประหยัดต้นทุนในการเฮ็ดหัวอาหารเองนะครับผมเนาะเน้นแบบประหยัดประหยัดแล้วก็เฮ็ดง่ายๆนะครับผมเนาะ อันนี้คือจะได้ หนึ่งคือประหยัดสองคือ เป็นงัวขุนผู้ใดที่เลี้ยงงัวขุนอยู่เนี่ยคือสามารถที่จะเฮ็ดได้นะครับผมเนาะ
นวดขุนนี่สบายเลยครับ
เฮาผสมเสร็จแล้วนะครับผมเฮาก็เก็บใส่ในถังน้ำแข็งนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวน้องเขาก็
บ่ให้มันถืกฝนครับ
ครับบ่ให้ถึกฝนนะครับผมนี่ครับ เป็นถังน้ำแข็งของน้องเพิ่นนะครับผมเนาะ นะครับ นี่ครับในการเก็บนะครับผมเป็นถัง น้ำแข็งนะครับเก็บไว้ในนี่นะครับผมเพื่อบ่ให้ไอฝนเข้า เพื่อจะบ่ให้เป็นเชื้อราแม่นบ่ครับผมเนาะ เพื่อบ่ให้เป็นเชื้อรานะครับผมนี่ครับ
เพราะว่าเราบ่ได้ใส่สาร
ครับคือทางสักฟาร์มเพิ่นเนี่ยคือจะบ่ได้ใส่สารกันบูดนะครับจะเน้นคือเป็นงัวยืนโล่ง ยืนโล่งเน้นหัวอาหารกับเน้นเฟี้ยงนะครับผมเนาะ
เที่ยง
บ่ได้เน้นหญ้าเขียวครับบ่ได้เน้นหญ้าสดครับนี่ครับผมเดี๋ยวเฮาผสมเสร็จแล้วนะครับผมเนาะจะเป็นวิธีการเอาให้งัวนะครับผมเนาะการให้งัวเนี่ยคือเฮาจะให้ตอนเช้าเนี่ยประมาณ6ถ้วยแม่นบ่ครับ
แม่นครับประมาณตัวละถ้วยครับ
นี่ครับ ตัวละถ้วยส่ำนี้นะครับผมเนาะนี่ครับผม นี่ครับตัวละถ้วยก็คือมีห้าตัวนะครับผมเนาะจะเป็นห้าถ้วย เพราะว่าเพิ่นบอกว่า แม่ลูกเนี่ยจะให้ประมาณ3ถ้วยนะครับเนาะ นี่ครับประมาณนี้ครับผม
ผสมมันนี้นำ
ครับ พอได้แล้ว6ถ้วยแล้วนะครับผมเนาะจะผสมอิหยังครับนี่มันเป็นหยังครับผม
อันนี้มันเป็น สั่งกำเนื้อครับ
อ๋อสารกล้ามเนื้อ
โกฟาด
โกฟาดนะครับเนาะสารเสริมสำหรับงัวนะครับผมเนาะ
แม่นอันนี้กับพี่มิกกินคู่กันครับ
อ๋อฟีมิก
ตัวนี้มันเป็นระบบสืบพันธุ์
อ๋อระบบสืบพันธุ์
ลุงมดลูก
อ๋อเรื่องมดลูกนะครับผมประมาณนี้ครับผม
ครับ ในงัวเป็นสัตว์ชัดเจน
นี่ครับผม
เราก็ใส่ ประมาณ3-4 ช้อนโต๊ะ
อ๋อ4 ช้อนโต๊ะ
อันนี้2 ช้อน
2 ช้อนนะครับเนาะอันนี้
คลุกเข้ากัน
ครับผมอันนี้คือเป็นวิธีการให้ อาหารเสริมงัวนะครับเนาะ
ครับ
ครับมื้อนี้นะครับผมทางสวนวรินทร Channel นะครับผมมาเบิงการผสม หัวอาหารงัวนะครับผมมื้อนี้ทางสวนวรินทร Channel ก็คือขอขอบคุณฟาร์มคมสันฟาร์มนะครับผมเนาะคือน้องคือซื้อคมสันคือเป็นเจ้าของฟาร์มงัววันนี้ขอขอบคุณนะครับผมเนาะวันนี้ก็ขอขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับ